ครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่ผมจะพูดให้ฟังกนะครับก็คือครีมวิลเละนะครับครีมยีลเละเป็นครีมสมุนไพรนะครับที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรลหลายตัว นะครับมารวมตัวกันซึ่งสารสนไทศแต่ละตัวจะทําหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอันดับแรกก็คือสารสกัดขมิ้นชันในรูปของเคอร์คูมินอยด์เคอร์คูมินอยด์ที่เรามีนะครับเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่เราสกัดมาแล้วเนี่ยเราทําให้อยู่ในรูปของการวอเตอร์ซึมก็คือโคคูมินอยด์คือเป็นคคคูมินอยด์ที่มีการปรับปรุงทําให้มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงนะครับตัวต่อมาที่ผมมีในสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดจากเปลือกมงคุด สารสกัดจากเปลือกมังคุดตัวนี้ก็จะเป็น,ปนสารที่ช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับแล้วตัวต่อมาคือสารสกัดจากพริกนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวทําหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดการอักเสบบริเวณตรงกล้ามเนื้อหรือหรือปกของเอ็นหรือบริเวณของบริเวณกระดูกต่างๆก็แล้วแต่สิ่งที่ตามมาร่างกายก็จะเกิดการบวมของจุดอักเสบไอตัวเคอร์คูบิโนย์จะทำหน้าที่อันดับแรกคือไปยับยั้งการอักเสบด้วยการไปยับยั้งการหลั่งของสารไซโตไคน์เช่นอินเตอร์ลูคีน หลังจากที่คคคูเมโนย์ยับยั้งแ,แล้วเนี่ยเกิดการยับยั้งของคคควเมโนย์ยังไม่เพียงพอร่างกายก็จะนำมาสู่ของการเกิดการอักเสบในเรื่องของการหลั่งสารพวกประเภทไขมันเช่นพวกคอคทูนะครับพอคอกทูเราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดแอลฟาเมงโกสตีนนะครับมาช่วยยับยั้งตรงนี้ต่อนะครับนอกจากจากนั้นเราก็มีพริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราสกัดได้ได,ได้ได้เป็นพวกสารแคปไซซินสารแคปไซซินก็จะทำให้เกิดการเนี่ย เอ่ซอร์กูเลตของเลือดเนี่ยไ,ได้ได้ได้ดียิ่งขึ้นทําให้ลดการหนักเสบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยลดอาการปวดได้อีกด้วยนะครับเนื้อครีมของเราที่เราที่เราทํามานะครับเราทํารูปของนาโนนะครับทำรูปของนาโนนี่ผมสัมผัสได้ดูนิดหนึ่งนะครับในรูปของนาโนเนื้อครีมเราจะเป็นเนื้อครีมที่ดีมากแล้วก็กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นก็จะหอมแล้วก็มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแค่เราลูบไล้ไปปุ๊บเดียวมันก็จะซึมไปหมดแล้วนะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็็ววแลล้กกมมมัันสาารถซึึไปยง ชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบทําให้ลดการอักเสบได้อย่างได้ผลตัวนี้นยะครับยังดีต่อพวกสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อยผมเคยนําตัวนี้นะครับไปทดสอบที่โครงการหลวงที่ดอยอินทนนท์ปรากฏว่าที่นั่นนะครับจะมีแมงตัวนี้ก็เรียกว่าตัวคุนตัวคุนมากัดมานั้นนะครับคือคนมาโดนคุนกัดมันก็จะบวมเป่งแล้วก็ฝังคนแท้ก็ขาจะลายปทั้งขาเลยนะครับหลังจากนั้นผมได้อ,อนนาครีมตัวนี้มาทดสอบให้กับผู้ป่วยหรือคนที่ถูกตัวคุนตัดกัดคนที่ถูกกัดไปแล้ว อาการบวมเป่งก็จะบวมมากหลังจากทาเคอร์คูมินทาลีแลคครีมตัวนี้เข้าไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาการบวมก็ค่อยยุบลงส่วนอีกลายหนึ่งคือเป็นแม่บ้านในโครงการหลวงซึ่งขณะน,นั้นกาลังถูกตัวคุ้นกัดเหมือนกันหลังจากกัดเสร็จปุ๊บเราใช้ครีมล,ลีแลคเนี่ยทาเดียวนั้นเลยปรากฏว่ามันลดอาการอักเสบไม่ให้เกิดขึ้นนะครับข้อเสียของสารตัวนี้มีอยู่นิดเดียว1นเนื่องจากว่ามีสารกัดของสารกำลังชันจึงทำให้มีสีเหลืองแต่ก็มีเพียงนิดเดียวเองแล้วข้อที่2เรามีสารกัดจากพริก เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับเราควรจะล้างมือสะอาดเพราะว่าถ้ามือของเราไปสัมผัสยังติดอ่อนเนื้ออ่อนกับผิวหนังเนี่ยจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นะครับนี่คือของดีตัวหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราเอาไว้นะที่นี่นะครับ